เอาละครับ สวัสดีทุกชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Call of Duty Mobile แล้วก็อยู่กันใน เซิร์ฟเวอร์เทส นั่นเองเนี่ย ก็ถามว่า เซิร์ฟเวอร์เทส นี่ผมเข้ามาทำอะไรก็จะมาดูปืนนะครับเนาะ สองปืนใหม่ เอ เอส War กับ S เอส แอล เอส พี อาร์ สองศูนย์แปด ซึ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเยอะนะสำหรับอัปเดตซีซั่นใหม่เนี่ยอย่างถ้าถือตัวละคร ถ้าถือปืนตัวละครเนี่ย เออ ใน loadout เนี่ย เห็นไหมปกติไม่ใช่ถืออย่างนี้นะ ปกติเป็นถือแบบ อีกอย่างหนึ่งเอาแบบมือเดียวห้อย โอเค แล้วนี่ก็คือ เอส พี อาร์ สองศูนย์แปด ก็คือ นี่เนี่ย คือถ้าคุณกดเข้ามาเล่นก็ให้ เอ็กซ์ พี คุณตั้งห้าหมื่นแล้ว แล้วถามว่าตอนที่เราเข้ามาแล้วเราจะได้อะไรบ้าง เราจะได้ ซี พี ไปหมื่นกว่า ไอ้หมื่นเป๊ะๆครับเนาะ มากลับมากลับมาที่เรื่อง loadout นะครับนะ ใน loadout นี้ก็จะมีแบบเขาก็จะให้ปืนพวกระดับ legend มานะครับเนาะ เขาให้ปืนระดับ legend มาหลายปืนแหละ แล้วนี่ก็ปืนใหม่นะครับเนาะ เอ เอส War คนหนึ่งเขาก็เข้ามาดูสกา L สกา H แบบ อันนี้เป็น ปืนระดับ Legendary โอ้โห เกิดมาก็ไม่เคยพบเคยเห็น เพราะไม่เคยแตะปืนระดับ Legend มาก่อนเลย มันก็จะมีท่าถือปืนต่างๆ อย่างลูกซองสไน หรืออะไรพวกนี้ แต่พวกนี้ไม่ใช่นะเนี่ยเห็นไหมท่าถือ เอส เอ็ม จี แบบใหม่ นี่ท่าถือลูกซองแบบใหม่ โอ้โห หล่อเท่ขึ้น โอ้โห มันหล่ออ่ะ นี่ก็ท่าถือ แอล จี แบบใหม่นะครับเนาะ นั่นนะ เดี๋ยวผมจะให้ตัวนี้ถือสไนแป๊บนึง เอา นี่มันเป็นไหม มันแบกกันอย่างนี้เลยนะ โอ้โห สุดยอดไปเลยเนี่ย แล้วก็ โอเปอเรเตอร์ ใหม่นะครับนะ นี่นี่ โอเค เป็น โอเปอเรเตอร์ ที่ต้องพุ่งชนอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าเราละหากเราพุ่งชนสิ่งของก็จะหยุดทันที มา มาที่ perk นะครับเนาะ อันแรกนั่นก็คือ Overlock นั่นมันก็หมายถึงการ recharge ของ Operator Skill ให้เราแบบ ใช้ได้นานยิ่ง เอ้ย ใช้ได้ไวนะครับเนาะ โอเค มาว่า perk ชิ้นต่อไปนะ perk ชิ้นต่อไปเนี่ยก็คือ perk เอ่อ อืม เดี๋ยวไอสัตว์กูจับผิด perk ดีกว่า เฮ้ย ก็คือ Recon นะครับเนาะ เป็น perk ที่ พอเราเรายิงศัตรูน่ะ แล้วมันอยู่กันกองรวมๆกันมากอะ เราก็จะเห็นตำแหน่งของศัตรูที่อยู่ใกล้ๆศัตรูตัวที่เราฆ่า เข้าใจไหม ไม่ซับซ้อนใช่ไหม โอเค มาแล้วก็ perk สีฟ้าผมจำได้มันมีนะมัน มันชื่ออะไรสักอย่างนั่นแหละไอ้ perk อะไรสักอย่างแหละ คือมัน perk ที่พอเรานอนแล้วจะยิงอ่ะเออนั่นแหละ แต่มันน่าจะหายไปแล้วเนาะ ก็อาจจะยังไม่เข้ามา ส่วนระเบิดนี่น่าจะไม่มีมาใหม่นะครับเนาะ มามาดูกันในโหมด Battle Royale กันเลยดีกว่านะครับเนี่ยโอ้โหอะไรเยอะแยะวะเนี่ย <coughs> ไม่เอาไม่เล่นดู loadout ก่อน มาดูที่ loadout กันเลยดีกว่า อย่างแรกเลยก็คือ ตัวยานพาหนะนะครับเนาะจะมี รถบรรทุกโอ้โหรถบรรทุกเด็กแนว ถ้าใครเล่นใน Warzone ก็จะรู้ที่สูงของมันดีครับเนาะ แล้วก็ระเบิด ซี โฟร์ กับไอ้ระเบิดเหยียบ เอาเนาะ อันนี้ก็ ซี โฟร์ เหมือนในเซิร์ฟเวอร์จีเลย อืม แล้วก็ระเบิดเหยียบ สลับยานพาหนะแต่คนเหยียบก็ได้ ไม่ว่ากัน โอ้ยแล้วอะไรแดก ก็อะไรนะ ทั้งในตัวเซิร์ฟเวอร์ก็มีกันแค่นี้แหละก็ไม่มีอะไรมาก สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันไม่ช้าก็เร็ว